แล้วติงครับ อยากรู้เรื่องนักมวยปล้ำสายมืดบ้างนะ ขอสองคนนะ คนแรกคืออเล็กซ่าบลิสคนที่สองคือดิอันเดอร์เทเกอร์ครับ
อเล็กซาบลิสเป็น character หมอผีสาวนะ มันเกิดขึ้นเพราะว่าเธอเนี่ยไปเป็นสาวกของ The Fiend เบรย์ไวแอตเธอเนี่ยไปถูก The Fiend เนี่ยกวาดยากวาดยาเสร็จปั๊บกลายมาเป็นสมุนของ The Fiend ไป ส่วน character ของเธอจะมีพลังเหนือธรรมชาติอ่ะมีการควบคุมจิตใจ แล้วก็มีท่าไม้ตายซิสเตอร์อบิเกลเนี่ยพอปี สองพันยี่สิบเอ็ด อเล็กซ่ามีของเล่น มีตุ๊กตาที่ชื่อว่าลิลลี่กลายเป็น character ที่มีตุ๊กตาด้วย มีตุ๊กตาด้วย
อันเดอร์เทเกอร์ครับ
โอ้ เปิดตัวมาก็น่ากลัวแล้วที่มันมีกระปุกสถิตวิญญาณ เป็นต้นตำรับของปีศาจที่มีพลังเหนือธรรมชาติ มีแววตาที่น่ากลัว ใส่เสื้อคลุมยาวๆ ใส่ถุงมือ ใส่รองเท้าบูทสูงๆ มันเป็นตัวแทนของความน่ากลัว มีพลังเหนือธรรมชาติ เป็นตำนานแห่งความตายก็ว่าได้ครับ เดินผ่านเด็กๆยังร้องไห้อะเดินผ่านเด็กๆยังร้องไห้อะ
แล้วรู้หรือเปล่านะติงสองคนเนี้ยกำลังจะมาเป็นตัวละครในเกม Call of Duty Mobile ด้วยนะเฮ้ย
เฮ้ย จริงเหรอโอ้โห
ใช่
คลังแสงอเล็กซาบลิส อาวุธปืน Legendary ซี เอ็กซ์ ไนน์ Sugar Sweet Screamer อเล็กซาบลิสเป็นชื่อจริงของซูเปอร์สตาร์จาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่มาพร้อมกับลุค Sweet Crazy Pink ความหวานที่มาพร้อมกับความคลั่ง พบกับอเล็กซาบลิสจาก ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ที่บุกโลก Call of Duty Mobile แล้ววันนี้ พร้อมอาวุธ ซี เอ็กซ์ ไนน์ Sugar Sweet Creamer สุดโดดเด่นในโทนชมพูม่วง แบบไม่ซ้ำใคร เปิดตัวสุดพิเศษจาก collab ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี X Call of Duty Mobile ดีไซน์ Crazy Q หนึ่งสี่หนึ่ง Screamer ตัวละคร Undertaker ตำนานนักมวยปล้ำ ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งความมืดและหลุมศพ มาพร้อมกับลุค Graveyard Style สุดขลัง เตรียมฝังศัตรูทุกคนให้จมดิน comeback จากตำนาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี Undertaker มาพร้อมกับ Kilo หนึ่งสี่หนึ่ง Skull Screamer ที่ผุดขึ้นมาจากหลุมแห่งความตาย สัมผัสออร่าตำนานของ The Undertaker ดีไซน์ปืน Skull และแสงมนต์สุดเท่ พลังแห่งความมืด พร้อมครอบงำสนามรบ สาม ตุลาคมถึง สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด